ต่อไปจะเป็น ตัวอย่างเคาน์เตอร์นะครับ ที่แบบว่าข้าม stage เนาะปกติก็คือที่เราพูด เคาน์เตอร์อ่ะ มันจะนับไปตั้งแต่แบบ0ไป1ไป2ไป3ไป4ไป5ไป6ไป7แล้วก็ย้อนกลับไป0จริงๆแล้วอะครับหรือไม่ก็จะเป็นแบบ นับถอยหลังก็คือ7ไป6ไป5ไป4ไป3ไป2ไป1ไป0แล้วก็วนกลับมาแบบนี้ แต่ว่าเคาน์เตอร์ที่เราพูดต่อไปก็คือว่าจริงๆเคาน์เตอร์อะครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องเรียงจาก1ไป2หรือเรียงจาก2ไป1เรากำหนดเองได้ว่าอยากให้เรียงจากไหนไปไหนนะครับ เขาก็มีแบบ counter design example นะครับ ก็คือตัวนับนะครับ counter design example ก็สมมติว่าเป็นตัวอย่างนะ กำหนดการนับตามใจตัวเองเอาง่ายๆ000นะครับ มี3หลักเหมือนเดิม0 0นะอยากให้0 0ไป หา110อ่ะโอเค ไปหา100จาก100นี่ไปหา111จาก111นี่ไปหา010จาก010นี่ไปหา011แล้วก็จาก011ไปหา000นะครับ โดยที่เวลาเขียนเนาะ ก็จะขึ้นกับ3หลักเหมือนเดิม ก็คือ C B แล้วก็ A C B แล้วก็ A นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็สามารถเขียนได้เป็นแบบนี้อ่ะ C B A นะครับ ก็ไล่เลขครับ จะมี0 0 0 0ก็ไล่เลขไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะอิงแผนภาพตรงนี้นะครับ เขียน stage ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็น C พัด B พัด A พัดแบบนี้ แล้วเป็นแบบนี้เนาะ C พัท B พัท A พัท เสร็จปุ๊บ0 0นี่ไปไหน0 0นี่ไปไหนไป100จาก0 0นี่ จาก0 0นี่เราไป100นะก็คือดูจากแผนภาพก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ดูต่อครับ ดูต่อครับจาก100เนี่ยนะครับ จาก100นี่ไป111นี่นะครับ จาก100นี้ไป111นะครับเราก็เขียนเลยนะครับจาก100 100คือตรงนี้นะครับ ก็ไป1 1 1 1นะครับแบบนี้ครับ ถึง1 1แล้วก็คือบรรทัดนี้นะครับ1 1นะไป0 1 0นะครับ ตรงนี้ก็เป็น0 1 0นะครับ จาก0 1 0นะครับ ไป0 1 1นะครับ0 1 0นะครับ0 1 0อยู่ตรงนี้นะครับก็ชี้ไป0 1 1นะครับ เป็น0 1 1สุดท้ายครับ0 1 1ครับ ไป0 0 0ครับตรงนี้เนาะ ก็ไป0 0 0แบบนี้ก็เขียนอย่างนี้ มันจะเห็นว่า3อันอะไม่มีเพราะว่าวงเนี้ยมันมีแค่5ตัวนะครับ เพราะว่าวงเนี้ยนะครับ วงเนี้ยมันมีแค่5ตัว เพราะนั้นอีก3ตัวไม่ต้องสนใจ don't care ไป สุดขีดไปนะครับเราไม่สนใจนะครับ ถ้าสมมุติอยากจะต่อวงจรโดยใช้ D flip flop วาดถึงแค่นี้พอนะครับถ้าต้องการแค่ D flip flop นะครับ วาดถึงแค่นี้พอ แต่ถ้าเราอยากจะใช้ T flip flop นะครับอยากจะใช้ T flip flop ก็สร้างคอลัมน์เพิ่มอีก3คอลัมน์นะครับ ก็จะเป็น CC TB แล้วก็ TA นะครับ CC TB แล้วก็ TA ก็ดูเนาะเหมือนเดิมมุกเดิมนะ0จาก C ไป C บวกอะ0เปลี่ยนเป็น1ถือว่า toggle นะครับตรงนี้ก็เป็น1ครับ0ไป0เหมือนเดิมนะครับไม่เปลี่ยนครับ ดูตรงนี้เนาะ สำหรับ สำหรับให้เราเทียบแต่ละหลักนะครับสองอันนะครับ เทียบกันนะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนเลข ถือว่า toggle แต่ถ้าเลขเดิมไม่ toggle นะครับ แค่นั้น อย่าง A ตรงนี้0ไป0นะครับ ค่าเดิมไม่เปลี่ยนนะครับ TA ก็เป็น0ครับ don't care ครับผมไม่ต้องสนใจครับผมในกรณีที่มันเป็นขีดๆอยู่แล้วก็ไม่ต้องสนใจ ดูบรรทัดนี้ครับ0ไป0นะครับ ก็เป็น0 1ไป1ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น0ครับ คือถ้าค่าไม่เปลี่ยนแปลง คือถ้าค่าไม่เปลี่ยนแปลงอะครับ ถ้าค่ามันไม่เปลี่ยนแปลงก็ ถ้าค่าไม่เปลี่ยนแปลงก็คงค่าเดิมเอาไว้นะครับ ไม่ถือว่าไม่ toggle นั่นเอง ต่อไปครับผม A ตรงนี้0เปลี่ยนเป็น1ถือว่า toggle นะครับ เป็น1ครับ ต่อไปครับ ต่อไปครับ ตรงนี้ครับ0ไป0ค่าเดิมไม่เปลี่ยนนะครับ ตรงนี้เป็น0 1ไปไอ้โทษโทษ1ไป0เปลี่ยนครับผม ถือว่า toggle ต่อไปครับ1ไป0ถือว่า toggle อันนี้เนาะ1ไป1เหมือนเดิมไม่เปลี่ยน0ไป1เปลี่ยน toggle 0ไป1นะครับ เปลี่ยน toggle นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจ เพราะว่ามันไม่มีอยู่แล้ว1ไป0ถือว่าเปลี่ยนนะครับ1ไป1ค่าเดิมใส่0 1ไป0เปลี่ยนค่าใส่1นะครับ ก็ได้ค่าตามนี้ เอาค่าตรงนี้นะครับ มาสร้างเป็น K-map นะครับ หรือ Karnaugh map นั่นเอง ก็จะได้ว่าอันนี้นะครับ ก็เราก็ว่านะครับเป็น Karnaugh map นะครับ โดยที่ Karnaugh map นะครับ ก็สามารถเขียนได้สองแบบเลย ก็คือ K-map ของ D flip flop กับ K-map ของ T flip flop นะครับ ในกรณีถ้าค่าเป็นขีดๆอย่างนี้ ถือว่า don't care ใส่กากบาทได้เลยนะครับ เดี๋ยวขี้เกียจวาดขอก๊อป template เดิม template เดิม อันนี้นะครับก๊อป template เดิมไป อันนี้ขอพูดถึง D flip flop ก่อนนะครับ D flip flop ก่อนนะครับ ลบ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 ค่าออกครับ ลบค่าออก แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น T flip flop นะ นะครับ เริ่มจาก D flip flop ก่อน เหมือนเราไล่จากหลัก A ก่อนเนาะ มองอันนี้เป็น0 0 1 2 3 4 5 6 7มันคือ0ถึง7นะครับ แบบนี้ นะครับ นี่คือหมายเลขนะ ตั้งแต่0ถึง7ในกรณีที่เป็น0นะครับ A พัดเป็น0นะครับ A พัดเป็น0ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น0ครับ ต่อไปครับผมบรรทัดที่1ครับผม ไม่มีนะครับ ก็ขีดเอาไว้ ถือว่าเป็นกากบาทนะ ตอน แคร์นะครับ ไม่ต้องสนใจ ต่อไปครับ3ครับ2ครับ0 1 0ครับ ดูที่ A ครับเป็น1ครับ ตรงเลข3ครับ ตรงเลข3ครับ0 1 1นี่ผลลัพธ์ตรงนี้เป็น0ครับ ต่อไปครับ4ครับ4คือตรงนี้ครับ ดูที่หลัก A ครับผมเป็น1ครับ ก็เขียน1ไป ต่อไปครับ5ครับ ตรงนี้เนาะหลัก A ไม่มี ใส่ x 6ครับ6ครับตรงนี้ ไม่มีนะครับ ใส่ x แล้วก็7ครับ หลัก A เป็นเท่าไหร่7หลัก A เป็น0นะครับ ก็ใส่0เข้าไปแบบนี้ ต่อไปนะครับผม ก็คือ DB นะครับ ก็คือ DB ก็คืออันนี้นะครับ DB ก็ดูที่หลักนี้นะครับ ดูที่หลักนี้ ดูที่หลักนี้นะครับ DB ก็ บรรทัดที่0ใส่0ต่อไปครับบรรทัดที่1 1ไม่มี บรรทัดที่2ครับ เป็น1ครับ บรรทัดที่3ครับ บรรทัดที่3นี่เป็น0นะครับ บรรทัดที่4เป็น1ครับ บรรทัดที่5บรรทัดที่5ไม่มีนะครับ ใส่กากบาท บรรทัดที่6นะครับ ไม่มีนะครับ ใส่กากบาท บรรทัดที่7นะครับ เป็น1นะครับ ก็ใส่1ต่อไปครับเป็น DC นะครับ เป็น DC ตรงนี้นะครับบรรทัดที่0ใส่1ครับ ก็ DC ก็ดูที่คอลัมน์นี้นะ ก็ใส่1ครับ บรรทัดที่2ใส่ขีด แล้วก็ใส่0 0ตามเข้าไป ต่อไปก็จะเป็น1 1ขีดขีดแล้วก็0 1 x x แล้วก็0อย่างนี้นะครับ ก็ตามนี้เลย อันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับ K-map ของ D นะครับ ขั้นต่อมาก็คือการวงแล้วก็หาสมการนะครับ แล้วก็สร้างวงจรนะครับ อันนี้ขอไว้ก่อน เราขอหาของ T ก่อน TA คือดูคอลัมน์นี้เนาะ ก็ไล่ตั้งแต่0ถึง8นะครับ เอ้ย0ถึง7นะครับ ก็เป็นตามนี้นะครับ ก็เริ่มจาก0ก่อน 0 แล้วก็ don't care ขีดกากบาท2ก็คือตรงนี้2ก็คือ1ก็จะเป็น1 1 4นะครับ ก็คือตรงนี้ก็คือ1 5 5 6คือกากบาท แล้วก็7นะครับ7ก็คือตรงนี้ก็คือ1นะครับ ต่อนะครับ ก็ตรง TB ตรง TB เป็นอะไร ตรง TB ก็ดูตรงนี้ครับ ดูคอลัมน์นี้ครับ เริ่มจาก0ก่อน 0 0 แล้วก็กากบาท 0 1 0 กากบาท 0 1 ต่อไปก็จะเป็น1 1 กากบาท ต่อไปก็จะเป็น1กากบาทกากบาท0ก็ไล่ตามเลขเลย1กากบาทกากบาท0ต่อไปก็เป็น TC นะครับ TC ก็ดูค่าจากหลักตรงนี้นะครับ ดูค่าจากหลักตรงนี้นะครับ ก็เริ่มจาก1กากบาท0 0ดูนิดนึง1กากบาท0 0ต่อไปก็เป็น0กากบาทกากบาท1 ก็จะได้รูปร่างหน้าตา ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ทั้ง D flip flop แล้วก็ T flip flop นะครับ อันนี้ต้องเป็นเอาให้เป็นกากบาทหมดเลยนะ ตัวที่เป็นกากบาทจะเป็น0หรือ1ก็ได้นะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการวงแล้วก็ หาตัวสมการว่าทั้ง D flip flop แล้วก็ T flip flop นี่จะมีสมการเป็นอย่างไรนะครับ